น้องไม้
ว่าไงคะ
วันนี้จะมารีวิวรถลูกค้าท่านไหนเอ่ย
รถของพี่ไอซ์ค่ะ บอกได้เลยว่าคันนี้เป็นไฮไลท์มากๆเลยนะคะพี่บีม เพราะว่าคันนี้จัดหนักจัดเต็มมากๆ แล้วพี่ไอซ์เป็น เอฟ ซี นะคะ จากทางเหนือด้วย และคันนี้ตัดสดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถที่พี่ไอซ์เลือกใช้ในวันนี้เป็นรุ่นไหน นี่เลยนะคะสำหรับรถที่พี่ไอซ์เลือกใช้ในวันนี้ก็จะเป็นตัว Next Gen Ranger Wildtrak สำหรับตัวนี้เป็น สี่คูณสอง มาพร้อมกับเกียร์นะคะ สิบ เอ ที ราคาของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ตัวนี้แรงม้าจะอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย แรงบิดนิวตันเมตร และคันนี้ไฮไลท์ตรงที่อะไรรู้ไหมคันนี้นะคะจะเป็นสีพิเศษก็คือสีรัก Yellow นะคะ ก็คือสีเหลืองนั่นเองนะคะ จะเพิ่มแม่สีเข้ามาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ และคันนี้ไมค์บอกเลยอย่างที่บอกนะว่าไฮไลท์ของเขาคือเยอะมากๆนะคะ ถือว่าเป็นไอเทมเด็ดนะคะ ของชุดตกแต่งนะคะ เพื่อให้พี่ๆเป็นแนวทางก็ว่าได้ เดี๋ยวไมค์จะเริ่มนะคะ ทีละชิ้นงานเลยนะคะสำหรับตัวด้านบนนะคะ จะมาเป็นสกู๊ปทรงฟิตใหญ่ๆ หล่อๆ เท่ๆ แบบนี้ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้าน เพราะคันนี้ไมค์ต้องบอกเลยพี่ไอซ์เน้นเป็นสีแบบว่าอ่าเหลืองตัดดำทั้งหมดเลยนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นทรงของแรปเตอร์ ฟอนต์ของเขาเป็นตัวสีดำตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถ ตัวนี้เราก็สามารถเลือกได้นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี สาม ดวง บนฝากระโปรงเราใส่ในส่วนของตัว Ranger Acrylic นะคะ สีดำ เพิ่มความแบบว่าดูบึกบึนใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้ และไฮไลท์สำคัญเลยนะคะ จะอยู่ที่ตรงนี้ เป็นที่ลูกค้าเลือกใช้กันเยอะมากๆ เลือกติดกันเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าตัวชุดหน้าวายตัวนี้ไม้ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ถอด body อะไรทั้งนั้นเลยนะคะ เราจะครอบเข้าไป ก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างยังครบเหมือนเดิม และตัวเรดาร์นะคะ ตัวเซ็นเซอร์ทุกอย่างนะคะ ยังใช้งานได้ปกติ กล้องนะคะ ตรงนี้ สามร้อยหกสิบ องศายังใช้งานได้ปกติทุกอย่าง ไฟหน้าไฟตัดหมอกนะคะ เป็น แอล อี ดี สำหรับไฟหน้านะคะ ไม้ก็จะครอบนะคะ ให้ด้วยก็จะดูรถดูแบบว่า ดุยิ่งขึ้นสำหรับตัวนี้ และชุดงานของหน้าวายเขายังมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อโป่งข้างขนาดใหญ่ๆแบบนี้ นี่ คันนี้นะคะ ไม้ได้ทำการยกหน้าสองหลังสองให้นะคะ พร้อมเปลี่ยนในส่วนของตัวปลีกนกนะคะ ที่เป็นงานของ Profender และตัวนี้ลูกหมากของ Profender คือทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนในส่วนตัวนี้นะคะ ตัวปีกนกตัวนี้คือช่วยปรับนะคะ องศาช่วยแก้ปัญหาสั่นสะเทือนนะคะ ในเรื่องของมุมล้อให้กับองศาของลูกหมากนะคะ ตัวนี้ก็คือแล้วแบบมาจับคู่กันกับลูกหมากปุ๊บอ่าเขาก็จะแบบว่าชดเชยในเรื่ององศานะคะ มุม camber นะคะ หรือว่าแบบว่าการกินยางตัวนี้ก็คือการขับขี่เขาก็จะเป็นสมรรถนะที่ดีขึ้น และในส่วนของตัวยางนะคะ เขาจะมาพร้อมกับตัวยาง Cross Leader หน้ายาง สามสิบสาม ล้อนะคะ ตัวนี้ขอบ ยี่สิบ ออฟเซ็ตลบนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ก็จะทำเป็นตัวสีดำคลิปเงินแบบนี้ ตัดกันนะคะ ได้สวยมากๆ ลายสติกเกอร์ ลายกราฟิกนะคะ อันนี้เพิ่มความเท่เข้ามา และคันนี้นะคะ เพิ่มความแข็งแกร่งด้วยบันไดข้าง Hamer เป็นรุ่นของ Shadow Series ตัวนี้เป็นตะข่าย และตัวนี้นะคะเป็นสากตัวนี้มันจะช่วยในการลื่นได้ดีมากๆเลยนะคะ พี่ๆดูได้เลยนี่ และด้านบนนะคะ พี่ๆสังเกตไหม ปกติราวหลังคาที่มาจากโรงงานเขาจะเป็นสีบรอนซ์เงิน อันเนี้ยเราได้ทำการนะคะทำสีนะคะ เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลย เบ้ารองมือครอบมือจับครอบฝาถังน้ำมัน และครอบไฟท้ายเราครอบให้หมดนะคะ คือเป็นคุมโทนอย่างที่บอก และสำหรับคันนี้นะคะ sport bar ที่มาจากโรงงาน เราเปลี่ยนเป็นของ Hamer เป็นรุ่นของไทเทเนียม มีไฟถอยไฟเบรกให้ด้วย มาด้านหลังของเราเลยนะคะ ด้านหลังของเราพลาดไม่ได้เลยนะคะ ที่จะเป็นตัวชุดครอบกระบะท้าย Ford เป็นตัวสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถและใส่ในส่วนของตัว Ranger Acrylic และเรามา Hamer รอบคันแล้วนะคะ กันชนท้ายเราจะขาดไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นของ Nova Series นะคะ ก็คือเป็นงานของ Hamer ห่วงลากจูงสามารถใช้งานได้จริงนะคะสำหรับตัวนี้ และอะไรรู้ไหมคะพี่บีมคันนี้ไม้นะคะ นี่ได้ใส่ในส่วนของตัวท่อคู่ เจ ที ซี นะคะ ไทเทเนียม ท่อตัวนี้เหมาะสำหรับนะคะ พลังแบบว่าท่อสูตรแบบว่าสำหรับเครื่องดีเซลมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะออกแบบท่อใหม่ทั้งหมดนะคะ ก็คือเป็นงาน custom นะคะ ปลายท่อสแตนเลสนะ ตรงรุ่นตัวนี้ขันน็อตไม่ต้องดัดแปลงใดๆเลยนะคะ เราลองมาฟังเสียงท่อดูไหมอ่ะเผื่อได้ยินนิดนึงนะ แป๊บหนึ่งนะคะอ่า เนี่ยเสียงของเขานะคะก็จะนุ่มทุ่ม จะไม่ปรี๊ดนะคะก็คือเสียงกำลังแบบดีอะไรอย่างเงี้ยอืมอันนี้ก็เอาคร่าวๆแล้วกันเนาะว่าเสียงประมาณนี้ เออ โอเค ไงคันนี้ หล่อเท่ดุดันนะเออก็เอาง่ายๆเลยคันนี้ก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มนะคะใส่ในส่วนของตัวชุดหน้าวายยกหน้าสองหลังสองนะคะแล้วก็มาในส่วนของตัวปลีกนกยางสามสามร้อยยี่สิบนะคะเปลี่ยนบันไดข้างนะคะ roll bar กันชนท้ายและไฮไลท์พิเศษ item เลยนะคะเขาก็จะเป็นท่อคู่ เจ ที ซี ไทเทเนียมนะคะสำหรับคันนี้คือมีความพิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ ฝากโปรโมชั่นละกันเนาะก็คือรถบางรุ่นนะคะไมค์จัดโปรอยู่นะคะก็คือเป็นโปรนะคะดอกเบี้ยต่ำหรือเป็นชุดตกแต่งฟรี และยังมีตกแต่งฟรีด้วยพร้อมฟรีดาวด้วยนะคะแต่สำหรับรถคันนี้นะคะรถของพี่ไอซ์รถคันนี้พี่ไอซ์จ่ายค่าใช้จ่ายนะคะเพิ่มเติมในชุดตกแต่งนะคะในราคาพิเศษนะคะก็คือเป็นราคาของเซลล์เลยนะคะอันนี้คือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้ไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าไมค์จะมีรถรีวิวรถหล่อๆรุ่นไหนนะคะมาให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ